สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นหุ้นรายวันนำมาฝากนะคะ พอดีเขานอนกันหมดแล้ว เลยจะไม่พูดนะคะ ก็ให้ทุกคนดูเอาแล้วกันนะคะ ตามนี้เลยนะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยเนาะ ขอให้จับเจอสูตรที่คำนวณเข้านะคะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ วันนี้ลาฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ